มาครับเดี๋ยวเรามาเทสระบบกันนะครับจากหัวหนีบแปลงเป็นหัวมัดนะครับเดี๋ยวมายิง ฝักก้ามปูตรงนี้นะครับ พี่ปูลองทำไปแล้วเซตเป้าไว้แล้วนะครับอยู่บนยอด กระถินอีกทีหนึ่งนะครับเอาลน <laughs> แป๊บหนึ่ง ความยากวันนี้จะเป็นกระแสลมนะครับ ด้วยกระแสลม โยกไปโยกมา เดี๋ยวมาดูกันว่ากี่นัดนะครับจะสอยร่วงไหมนะครับ ฝึกไปในตัวนะครับ โอเค ลูกดินเผานะครับวันนี้ โฟกัสแป๊บนึงโหโยกใหญ่เลย พอจะถ่ายคลิปโยกใหญ่เลยโอเคไป โอเคครับด้วยกระแสลมนะครับอึ๊บนี่ นัดที่สามนะครับถึงจะโดนนะก็ยากอยู่ครับ ใครอยากแม่นๆก็ฝึกบ่อยๆนะครับพี่ปุ๊กก็เพิ่งหัดเล่นได้สักระยะหนึ่งนะครับ แต่เน้นว่าขยันฝึกนะครับโอเคฝากไว้ด้วยครับ